สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องฟุกนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ทางการเกิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องฟุกนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าน้องฟุกกันนะคะ แล้วก็จะมาแต่งโฉม น้องฟุกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมาลงแบบเออรองพื้นรองพื้นอะไรอย่างนี้ น้องหน้าแบบคล้ำเครียดมาก
เราไม่ล้างหน้าก่อนนะ
หืม แต่เช็ดหน้าอยู่ ต่อไปนะคะ ก็ทาลิปนะคะ
อืม ตรงเนี้ย
เม้มเม้มดิเม้มเม้ม
แดงเกิน
แดง เอ็มแค่นี้ก็สวยแล้วเอ็มหันหน้ามา
<laughs> ปาก ปากแดงเลย
เลิศ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ
เองรู้จักกระเทยหัวโปกไหม
ต่อไปก็เขียนคิ้วนะคะทุกคน
ไม่น่าถ่ายรูปเราตอนแต่งนะ
มันก็อ่านเขา แล้วก็เอาเยอะ
ต่อไปเป็นอะไรครับเนี่ย
ปกปิดนิดนึงค่ะ ต้องใส่ แต่
อะไรกันเนี่ย
บัชออน
บัชออน
นี่ก็อาจจะมองไม่เห็นแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าจริงๆก็แดงอยู่นะ
ส้มๆอยู่นะ
ชมพู
อ๋อเหรอ เกิดมายี่สิบปีไม่เคยแต่งหน้าแบบนี้เลยนะครับ
ก็วันนี้จะสอนสวยวันหนึ่งไง
ต่อไปอะไรต่อ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อะไรเนี่ยวิงวิง
ยิ้ม
นี่นี่คือหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
มีหลายสีเหลือเกิน <laughs> เป็น beauty blogger ไปแล้ว
ไม่ได้แกล้ง ฉันชอบคอมพิวเตอร์เตอร์
เลิกมากนะ อืมวิ่งนะเอง ยิงไม่ต้องเห็นแล้วแบบนี้เลย
อืม
พอแล้วมาเลย
อืมอืม
สีม่วงไหม ไม่
เจดีสวยไหม
ไม่จะเอาสีอะไร โอ้ย เอามาทรมานพวกทดลองเครื่องสำอางเหรอ โอ้ย อยากรับรวย สีอะไรนะสีเขียวเขียวก็ได้สีอะไรสีเขียว สีเขียว
ทาจมูกเราทำไมเนี่ย
อะไรบ้าง
อืมมั่วแล้วอันนี้เริ่มมั่วแล้ว
เอ้า เขาไฮไลท์ได้จริงๆมันอืมอย่าห้ามปั๊ม
ใช่เหรอ นุ่งทาปากแล้วไง
อืมแบบมีเรื่องปาก
เพื่อ
มีเรื่องปากไง อืมอ่าเริ่มเลิศแล้ว
เลยเล่นตาส้มดิ
น่าจะพอแหละ
อืมพอแล้ว
สวยไหมคะทุกคน ตาวิงวิงแล้วจ้า
อือหือ
หันหน้ามามองกล้อง <laughs> จบดีสองนิ้วด้วย เดี๋ยวจะพาน้องฟุกไปเปลี่ยนชุดกันนะคะเฮ้หันหน้ามาหน่อยพี่ โอ๊ยมันก็แอบเทาโอ๊ยเทาปะวะ
ไม่
เทาปะ
หน้าเราอะเทา
แล้วหน้าเราหน้าเราดำอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาฟุกไปเปลี่ยนชุดก่อน
One hour later.
ก็ไปแปลงโฉมน้องฟุกมาแล้วนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายให้ดูนะทุกคนว่าเออเป็นอะไรยังไงอย่างนี้โอ้โหแดดแรง ก็ไปแปลงโฉมน้องฟุกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเฮ้ยน่ารักนะทุกคนน่ารัก
ไม่มีนมเลย
โอ้ไม่มีนมอ่ะไม่เป็นไรบ้างไม่มีนมไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่เป็นไรอย่าทำหน้าบุ้ง
อ้าวที่เองถ่ายวิดีโอทำไม
ทำไมอ่ะ ทุกคนเอ้ยรองเอ้ยรองเท้าไม่ได้นะ รองเท้าไม่ได้ สองสองนิ้วหน่อยแอปเลยค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกแบบ แต่ผมรู้แล้วครับว่าทำไมผู้หญิงถึงแต่งหน้านานขนาดนี้ ทำไมถึงต้องตื่นเร็ว ก็ตื่นมาแต่งหน้านี่เอง
ดูสิทุกคนสวยไหม กระโดดกระโดด
เดี๋ยว
ทำแบบร่าเริงร่าเริง
อืมไปพอแล้ว
เพื่อนเรารับวาดรูปนะทุกคน ราคาเริ่มต้น สิบห้า บาท ถูกขนาดนี้ก็ต้องสั่งวาดแล้วป่ะ